燃えろ電気電気、いつか出会う、きっと胸に刺さるような祈りを込めた瞳に。そうさ電気電気、その輝
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับออ่าง Family เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการทดสอบนะครับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Skyline นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชัน Emulator เล่นเครื่อง Nintendo Switch นะครับบน มือถือ Android ของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับอยู่ในช่วงการพัฒนาของทีมนักพัฒนานะครับ ก็ ในมือถือที่สเปคสูงๆหน่อยอาจจะเล่นได้เป็นบางเกมนะครับ แต่ว่ามือถือระดับกลางเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถเล่นได้ขนาดไหนหรือว่าจะยังไงนะครับคุณผู้ชม ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยด้วยกันครับป่ะ ก็อันดับแรกนะครับ เมื่อทำการโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น แอปพลิเคชันมีชื่อว่า Skyline ครับ เป็นจุด4จุดสีออกม่วงๆนะครับ ก็ เวลากดเข้าโปรแกรมมาก็จะขึ้นประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ ตอน ให้แอปพลิเคชันนะครับ มันหาไฟล์นะครับ ก็ เราต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับให้ ข้างนอกนะครับ ตรงในมือถือเราก็ได้นะครับ เป็นสร้างโฟลเดอร์ของตัว ROM เกมนะคุณผู้ชม สำหรับไฟล์เกมที่โหลดนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชม Nintendo Switch นะครับ Nintendo Switch นะครับ นี่เป็น ไฟล์เกมนะครับ เป็น .nsp นะครับ แล้วก็ .xci นะครับ เวลาเราโหลดมาเราก็เอามาเก็บตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ผมจะไม่สอนวิธีโหลด ROM นะครับ ให้ไปลองหากันเองนะเพราะว่ามันผิดกฎ YouTube นะครับคุณผู้ชม ก็แล้วแต่ใครสะดวกเกมไหนนะครับ ลองมาโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้คือที่ผมโหลดมาแล้วนะ แล้วก็เอาไว้ในโฟลเดอร์นะครับ ที่ผมลองเล่นดูก็ เด้งบ้างนะครับ คุณผู้ชม บางเกมก็เล่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยว เรามาทดสอบกันว่า เนี่ยถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ไหมนะคุณผู้ชม เกมแรกที่เราการทำการทดสอบก็ เป็น Sonic Frontier นะครับคุณผู้ชม เข้าไปเลย นะครับนี่คือ intro ของตัวเกมนะคุณผู้ชม โหถ้าเล่นได้นี่ พิ้วเลยนะครับคุณผู้ชมภาพสวยๆนะครับ อ๋อมีภาพแตกนิดนึงนะครับเราจะกด New Game นะครับแล้วก็ Normal นะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นฉากเปิดเกมนะครับคุณผู้ชม กดผ่านได้ไหม เอากดผ่านได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี้ให้กดA ค้างไว้นะครับ แต่ว่าตอนฉากนี้ก็ ภาพสวยเลยนะครับอันนี้เป็นตัวร้ายใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองกดข้ามดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกด A ค้างไว้นะครับแล้วมันก็จะ พาดมาฉากนี้นะครับ นี่อันนี้คือทีมพระเอกนะครับ โซนิก
Coming up on the Starfall Islands. How exciting!
You tracked the Chaos Emeralds here, right? Let's find out what drew them here.
กดผ่านอีกได้ไหม ได้นะครับนี่กด ตอนนี้ขึ้นโหลดนะครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับคุณผู้ชม โหภาพแตกนะครับคุณผู้ชม ไม่ไหวมั้งเนี่ยคุณผู้ชม มันจะขึ้นโทนฟ้าๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนเราเล่น เขาก็จะบอก ZRL บอก สอนปุ่มกดนะครับว่าตัวไหนบังคับไปที่ทางไหนนะคุณผู้ชม โอเคไป อันนี้พอได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันทำไมเป็นออกสีขาวๆนั่นนะคุณผู้ชม สปิน อันนี้สไลด์คุณผู้ชม ภาพมันออกขาวๆนั่นนะคุณผู้ชมมันเหมือนว่ามัน การ์ดจอ หรือ GPU มือถือมันไม่ไหวนั่นเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่ามันเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน แต่ว่าเรื่องเล่นนี่พอไปได้อยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ ก็ได้เหรียญนี่ สำหรับเกมนี้เราก็ test แค่นี้พอไม่ค่อยน่าจะไหวนะครับคุณผู้ชม ต้องรอเขาพัฒนาต่อไปนะครับคุณผู้ชมสำหรับแอปนี้ สำหรับเกมที่2นะครับที่เราจะทำการทดลองนะครับก็คือ Super Mario Odyssey นะครับคุณผู้ชมนี่ เข้าไปเลย มันเชื่อมต่อจอยของสวิตช์ได้ด้วยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม หรือว่าเขากำลังทำ
Super Mario Odyssey!
กด New Game นะคุณผู้ชมแล้วก็ลอง Start นะครับ Start อีกทีนะคุณผู้ชม พอเริ่มเกมก็จะมีเข้าฉากให้ดูนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตรงฉากนี้ค่อนข้างจะกระตุกนะครับ แล้วก็ตรงโทรศัพท์ของเรานะครับก็จะมีสั่นๆนะครับคล้ายๆแบบ อนาล็อกนะคุณผู้ชมจอยอนาล็อกที่เราถือนะครับมันจะสั่นๆหน่อย ตอนเราเล่นเกมใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะสามารถกด skip ผ่านได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม กดตรงไหนเอ่ยกดบวกนะครับนี่ตรงนี้เขามีให้ นะครับ skip ได้นะครับตรงนี้ก็กดผ่านไปเลย นี่ตอนนี้ ฉากนี้นะครับมันก็นี่มาตรงนี้นะครับเขาบอกให้กด R นะครับมองไปรอบๆคุณผู้ชม นี่ผมกดแล้วนะเนี่ยทำไมอ๋อนี่มันหมุนเล็กๆนะครับคุณผู้ชมนี่หมุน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  แล้วไงต่อ อ๋อเหมือนตัวเราจะสลบอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็กด B กระโดดนะครับ โหกระตุก กระตุก ยับเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมเกมนี้ งั้นเราก็ต้องพอก่อนสำหรับการทดสอบนะครับ โอ้โห ไปกันที่เกมต่อไปเลยนะครับ ส่วนเกมที่3นะครับผมจะลอง WarioWare นะครับคุณผู้ชมอันนี้พุ่งชนนะครับหินแตกนะครับคุณผู้ชม เมื่อก่อนเคยเล่นสมัยเป็นเกมบอยนะเนี่ยคุณผู้ชม สตาร์ทนะครับ ภาพติงตองติงตองหน่อยนี้น่าจะ พอได้อยู่มั้งเนี่ย
All right, let's go.
กด A เลยนะครับ นี่เป็นพุ่งชน นี่เขาสอน เล่นนะครับ นี่ระบบเล่น เราก็กด A เป็น Attack นะครับ แล้วก็ Move ใช้ 4 ทิศทาง นี่ โอ้ปรากฏว่าเด้งนะคุณผู้ชมไม่ไหว ครับ คลิปนี้นะครับก็เบ็ดเสร็จก็คือมันก็ยัง ไม่สามารถเล่นได้ 100% นะคุณผู้ชมก็ มีกดได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็แอปยังอยู่ในการพัฒนาอยู่นะครับคุณผู้ชม เอาใจช่วย นักพัฒนานะครับ ก็ ผู้ที่สนใจอยากลองโหลดมาเทสทดสอบกับเครื่องของตัวท่านนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เผื่อท่านไหนจะทดสอบศักยภาพเครื่องของท่านนะครับคุณผู้ชมก็ โหลดมาลองกันได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังเล่นไม่เต็ม 100% นะครับคุณผู้ชม ก็หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ออ่างแฟมิลี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ